สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสุภูทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมารับรถให้น้องฝน เอ่ออันนี้ก็สั่งการพิเศษนะครับโอ้ น้องฝนนี่เลี่ยนอย่างเดียวครับที่เหลือจัดการให้เบิดครับ เช็ครถครับ เดี๋ยวจะเอารถกลับวันนี้ครับ อันนี้เดิมๆครับเดี๋ยว มีหน้ามียังหมดล่ะชั่วป่ะนี่ ฮะ
ต้องยึดไหนเด้อ สร้างก็ยึดกลางกระจกนะ
ไหน
เห็นไหมมันใส่
เขาอยู่ตรงไหน
ใส่ยึดกระหมวกเลย
มันก็เป็นของแดนดินสมอง
ราคาดีป่ะทั้งหมด
ก็ดีอยู่ครับ ถ้าจังสี่ก็ลดละสี่ร้อยห้าสิบบาท
ปาดเล่นไกลบ่
มันก็บอกไก่ด้วยครับมันมันบ้านอยู่
เอาก็ราคาดีเด้อ
เห็นมันเจ้านี่แหละนั่นแดนดินราคาถูก
แม่นบอกโอ้เดี๋ยวสิได้ไปตัดราคาครับที่บ้านทั้ง
ค่าค่าค่ายุพุ่นมันค่ารถใหญ่มัน เจ็ดหรือแปดร้อยนะครับ
อ๋อ
ค่ารถสิบล้อ
ก็ดีเดี๋ยววะ นี่นี่ร้อยแปดสิบจากสองร้อยห้าตัดกันลงแล้วมันหลาย
เออ แม่นบ่
ครับ
เออ
ก็มวนอยู่
พี่ก็วิ่งดินบ่
มีอยู่ครับแต่ว่าจอดครับ
<laughs> จอ
มันโกงกันหลายโหดเมื่อยครับ
เออ
งานน้ำท่วมนี่
โค้งอยู่บ่
ขึ้นศาลไปสองรอบแล้วครับ
เออ
กับเช่าบ้านกับนายหน้าบ่จ่ายก็มี มันเลยเป็นใจออกไปเลยไหมครับ
นั่นแหละชอบชอบรุ่นนั่นแหละพี่ ลองให้แกโทรหาดูครับรถมา
เฝ้าใส่วะล่ะ
มันก็บ่เป้าดอกครับ
ครับเมียนอยู่ยาไปเอาเป็นขั้นเลยมันบ่ได้เห็นมันบ่ได้เห็นตอนดิบกับตอนเลี้ยวเลย
ครับผมชอบยังที่แหละชอบชอบเห็นมันที่เรียนอย่างชอบ
เมียน เมียน
เออ
อันนี้มันเสียเป็นขั้นบางที่มันก็เสี่ยงกัน
เนาะครับครับครับเนี่ย
ถ้าตรงเมืองแบบดิบๆก่อน
เออเออแบบนี้เนี่ยเขาจะไปดูตรงไหนจุดอ่อนจุดนี้เนาะ
ครับ
อืม
รถไฟนะ
ครับการรถมาเข้าไปได้ไหมครับได้
จ้าจ้าเดี๋ยวโทรหา
นะ
ไม่อยากได้เราก็ขอบกันจี เราโทรหาเลย รถครอบคันนั้นก็ลูกค้าเห็นว่าผมจองเลยไม่ต้องจองให้มาเห็นรถก่อน
เนอะ
ทำให้รถก็จองเลย บอกไม่ต้องจองไม่ให้แบบจองนั่นหรอกจองดูของจริงดีกว่า มีลูกค้าโอ้โหต้องจอง เดี๋ยว
เอาเช็คไฟ
การก็คือบอกว่า
เอาเช็คไฟเช็คยังครับก่อนออกจากลานครับ
เอาว่าไปเลี้ยวไปที่แบบว่า ไปจับไปนู่นเลยน้องแม่
เอาไฟข้างเอา เช็คไฟเช็คหยังก่อนครับก่อนออกจากร้าน เดี๋ยวต้องเอาไปเฮ็ดทออยู่ร้านช่างเจครับ เดี๋ยววัน meeting เจอกันนะครับยี่สิบ ขั้นนี้ไปในงานแน่นอนครับเดี๋ยวเจ้าของรถจะขับเองครับตอนนี้น้องเลี่ยนอยู่ครับ
เออไหนไหนไหนเจ้าละเมฆเจ้าใครเขา เอาเพื่อให้เรามาใช้กันไป
ฮะ เดี๋ยวผมไปรีวิวเลยถ้าโดนจับอัดเลย อ๋อ เดี๋ยวดูเกก่อนครับ เดี๋ยวครับเทน้ำมันมันใส่ต่อนอ เพราะว่าอยู่เกน้ำมันคือบ่ขึ้น
คนมา
เอางามมางามฝนมึงเอา ขึ้นดำเช็คก่อนครับ เดี๋ยวผมต้องเช็ครายละเอียดให้น้องครับเพราะว่าว่าง่ายครับผู้หญิงว่าหูเรื่อง เอามึงเอาหนุ่มฝน มากบ่ มื้อนี้ก็ ไปรอเอาท่อให้น้องฝนครับมัดมือเลยครับจนถึงบ่ายสามกว่าน่ะเพิ่งเสร็จ อันนี้มันเป็นเอ่อ ท่อเดิมเสียงเดิมนี่ถอกเลยแค่นี้ครับ เดี๋ยวต้องไปเดินวนเลท เรื่อง แอร์เย็นฉ่ำครับหนาวเลย อันนี้ขั้นนี้น้องเลือกเองนะครับผมไม่ได้เลือกให้ครับ อ่ะ เออคือแล้ว เลิกแล้ว
ไป
เออฉลาดแล้วเอาขึ้นหลังแล้วมันคันนุกขึ้นนี่ไม่ได้
สายไฟมันเลย
อืม เหลือครับเหลือเหลือท่อครับ
ระดับไปจับจับจับ ตามเรา ดังนั้นจัดจงได้จนตามเป้า
มันมาอันนี้บังคับใส่เลยครับ
มันตอบ ได้
เกือบบ่ได้ตามโควตาครับ เอ่อหกสิบห้าบาน ให้มันงามมันก็งามครับแต่ผมมาเวลาเรียนไปมันสั่นแค่นั้นแหละครับ
การมองเดียว
อืม
มันมีเยอะเลย
เรา
เราต้องแง่
เราเลือกเองครับ
ไม่เชื่อไหมเวลามันเดี๋ยวต้องมีคนลง แล้วเรียบร้อยเลย ขับปากเยอะ ยอมเลย
อันนี้ครับอยู่ใส่ของแท้
ไปแล้วนะ
นี่ครับ สามทางครับสามทาง เดี๋ยวเจอกันร้านช่างเจเนาะ เดินวนเลท เอ่อเหลือครับเหลือน้องฝนจะใส่แต่ด่วน กับไฟเลี้ยวซิ่ง อันนี้จะเป็นถังไงครับ อันนี้ล่างบ่ได้ครับเพราะว่าหน้าฝนขับไป ขับไปฝนตกข้างทางอะวัดวาครับเสียครับ
คือเพราะว่าให้ทำซีรถไงอะไร
ไหน ทำยังไง
มันต้องมาคัดซีรถ
เฮ้ย
อะไร
รุ่นรุ่นที่ไรช้างรุ่นเขาน่ะ บอกว่าขัดสีรถได้ไหม ไม่รู้ก็จะให้ขัดสี ขัดเงาขัดแค่เอาไอ้อะไรนะ ไม่ไอ้
จะเดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางไปบ้านกรวดครับ เจอกันงาน meeting ช่างเอี่ยวเนาะ เอาเสียงนิ่มดีครับโอเคเหลือแต่สิลั่นแค่นั้นนะครับแอร์ก็ตัดดี ปอกแป๊กปอกแป๊กตลอดเวลา
จริงไอ้ตรงไหนที่นั่งมันตกน้องขนาดข
อันนี้ล่างเงาแล้วเมื่อวานฝนตกจอดตากฝน แล้วมีฝุ่นอีกครับ นั่นก็ธรรมดาครับรถหนาฝน นี่กันหมาเรดกันหมาเรด เอาเจอกันประคุณชัยครับเจอกันร้านช่างเจเดี๋ยวเจอจัด แต่ด่วนสร้างเอี่ยว เอาสบายครับ